ท่านพระอาจารย์ใหญ่ในความทรงจำ เล่าโดยหลวงปู่ชอบ ฐานสโม คำว่าครู ท่านพระอาจารย์มั่น จะให้โอวาทเสมอว่า การเป็นอาจารย์คนนั้นสำคัญมาก จึงควรต้องระมัดระวังตน อาจารย์ผิดเพียงคนเดียว อาจทำให้คนอื่นๆผิดตามไปด้วยเป็นจำนวนมาก และในทำนองเดียวกัน ถ้าอาจารย์ทำถูกต้องเพียงคนเดียว ก็จะสามารถดำเนินให้คนอื่นปฏิบัติถูก ปฏิบัติชอบ ตามไปได้โดยไม่มีประมาณเช่นกัน สำหรับเรื่องกรรมฐาน เล่าโดยหลวงปู่หลอด ท่านพระอาจารย์มั่น เทศนาว่าพระพุทธเจ้า และพระสาวกอรหันต์ของพระพุทธเจ้า แต่ละองค์ที่เสด็จปรินิพพานผ่านไปแล้ว จนประมาณการไม่ได้ หรือประมาณได้ก็ดี พระองค์กับสาวกของท่าน ที่เสด็จผ่านไปไม่กี่พันปีก็ดี ล้วนอุบัติขึ้นเป็นพระพุทธเจ้า และเป็นพระอรหันต์จากกรรมฐานทั้งหลาย มีกรรมฐานสี่เป็นต้น ไม่มีแม้พระองค์เดียวที่ผ่านการตรัสรู้ธรรมโดยมิได้ผ่านกรรมฐานเลย ต้องมีกรรมฐานเป็นเครื่องซักพอก เป็นเครื่องถ่ายถอน ความคิด ความเห็น ความเป็นต่างๆ อันเป็นพื้นเพของจิตที่มีเชื้อวัฏฏะจมอยู่ภายในนั้น กระจายให้สูญหายโดยสิ้นเชิง ฉะนั้นกรรมฐานจึงเป็นธรรมพิเศษในวงพระศาสนาตลอดมาและตลอดไป ท่านที่สมัครใจเป็นพระธุดงค์กรรมฐาน จำต้องเป็นผู้มีความอดทนต่อสิ่งขัดขวาง ด้านต้านทานต่างๆ ที่เคยฝังกายฝังใจจนเป็นนิสัยมานาน ท่านพระอาจารย์มั่น ท่านอบรมสั่งสอนพระภิกษุสามเณรอยู่เสมอถึงเรื่องกรรมฐานสี่และธุดงค์วัตร 13 เพราะท่านถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมาก จะเรียกได้ว่าเป็นเส้นทางชีวิตของพระธุดงค์กรรมฐานก็ได้ สำหรับเรื่องของปฏิกูลก็เล่าโดยหลวงปู่เครื่อง แนวทางปฏิบัติของท่านพระอาจารย์มั่นนั้น ท่านยึดเอากรรมฐานสี่คือการพิจารณาสิ่งสำคัญที่อยู่ในร่างกายคือ ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง ให้เห็นเป็นของไม่สวยงามและไม่เที่ยง สำหรับคำสอนภาวนาก็เล่าโดยหลวงปู่จันแรม การภาวนา อย่านอน 3 ทุ่ม 4 ทุ่มจึงนอน นอนตื่นเดียว ไม่ให้นอนซ้ำ เมื่อตื่นขึ้นให้ภาวนาต่อ ก่อนภาวนาให้ล้างหน้าก่อน จึงภาวนา ถ้ายังง่วงให้เดินจงกรมก่อน เมื่อยจึงไปนั่งสมาธิต่อ นั่งภาวนาต้องมีสติ เอาใจใส่ต่องานที่เราทำ อย่าทำแบบลวกๆ กลางวันอย่านอน ให้เดินจงกรม นั่งสมาธิ เป็นครั้งแรกและครั้งเดียว ที่หลวงปู่จันแรมมีโอกาสได้รับธรรมโดยตรงจากท่านพระอาจารย์มั่น เป็นที่ปลื้มปีติและซาบซึ้งใจอย่างยิ่ง จนถึงทุกวันนี้ในเมตตาธรรมของพ่อแม่ครูอาจารย์ สำหรับเรื่องลูก หลวงปู่คำแสนเล่าว่าพระอาจารย์มั่นได้สอนให้พิจารณาถึงมรณาสติ ให้พิจารณาถึงร่างกายของเรา ให้มองให้เห็นกระดูกของเรา ถ้าเราเป็นพ่อเป็นแม่ เมื่อเวลาอุ้มลูก ก็ให้พิจารณาว่า เป็นกระดูกมาห้อยคอ สำหรับเรื่องหนังสือก็ได้เล่าโดยหลวงปู่ล่า หลวงปู่ล่าได้เล่าว่า กระดาษที่มีหนังสือชาติใดๆ ก็ห้าม ก็ตาม องค์ท่านไม่เคยเหยียบ ไม่เคยเอาลงในกระโถน ไม่เอามาเช็ดทวารหนักทวารเบา องค์ท่านเคยอธิบายบ่อยๆ ว่า หนังสือชาติใดก็ตาม สามารถจารึกคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทั้งนั้น จึงควรเคารพยำเกรง และเรื่องการจับขโมยก็เล่าโดยหลวงปู่ชอบ ท่านได้เล่าว่า ท่านพระอาจารย์มั่นมีวรจิตวิชา คือการรู้วาระจิตของผู้อื่นอย่างว่องไว หากพระเณรองค์ใดคิดไม่ถูกไม่ควร หรือนอกลู่นอกทาง ผิดสมณเพศวิสัย หรือว่าเวลากลางคืน ท่านจะกำหนดจิตตรวจดูว่า มีใครเกียจคร้านไม่บำเพ็ญเพียร จะต้องถูกท่านทักและตักเตือนเสมอ หรือขณะเวลาท่านกำลังเทศนาอยู่ ใครคิดอะไรผิดปกติ จะต้องถูกท่านทักหรือดุเอาบ่อยๆ ในระยะหลัง พระเณรมีจำนวนมากขึ้น ท่านจึงมอบให้หลวงปู่ชอบช่วยดูแลพระจับขโมยให้ผมด้วย ขโมยหมายถึงผู้คิดอย่างไม่ถูกต้องตามครรลองของพระผู้ควรถือศีล 227 ข้อ มีผู้เรียนถามท่านว่าที่ว่าขโมยคิดไม่ถูกต้องนั้น พระเหล่านั้นท่านกำลังคิดเรื่องอะไร ท่านเล่าและยิ้มยิ้มว่า ส่วนมากก็คิดเรื่องคิดถึงผู้สาวนั่นแหละ สำหรับคลิปนี้ก็มาเล่าเรื่องของหลวงปู่ต่างๆ ที่ท่านได้ติดตามท่านพระอาจารย์ใหญ่ ซึ่งเป็นความทรงจำพระอาจารย์ใหญ่คือหลวงปู่มั่นภูริทัตโต สำหรับคลิปนี้ก็เล่าเพียงแค่นี้ก่อน และต่อไปก็จะได้มีหลายๆ หลวงพ่อแม่ครูอาจารย์ที่ได้เคยติดตามหลวงปู่ใหญ่หลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระ ได้มาเล่าให้ฟังกัน หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาใน ณ ที่นี้ด้วย หากถูกใจอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องของเรา กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องของเรา ขอบคุณสวัสดี